เออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
หลายพอดีแต่ว่าเพลงก็ได้เอามาขายสิเนาะอืม
มีหยังมีหยัง
ผ้าครับ
นี่แหละสั่งให้
มีหยังมา
เอาผ้ามาขายพุ่นนะ
อันนั้น
โอ้โหผ้าพันค้อบ่
โอ ผ้าพันคอ
ตายตายตาย
โอ้คืองามแท้
ซินผ้าถุงมีเบิด
เออ
ใส่มีคู่สีสีฟ้าสีส้มสีเขียวสีแดง
อุ้ยผ้าผ้าถุงผ้าถุงมีด้วย
งานมาใหม่แล้วพุ่น
โอ้โหมีผ้าถุงสีชมพูไหมนี่
สีชมพูมีไหม
เออ เวลาเราใส่ลำเด้ออีเมะไหนมาเบิ่งเด้
นี่เลย
ใช่
อืมใส่สีชมพู
ไหนไหนผ้าถุงสีชมพู
ไหนได้อันบางยานว่า
นั่นเด้
อันนี้
แม่นบ่น่ะ
สีชมพู
น่ะถูกอยู่
สีม่วงน่ะมันเข้มๆ
สีม่วง
อันนั้นอะไรเสื้อบ่
นี่เด้นี่นี่สีชมพูนี่เด้นี่
นะสีชมพูเข้ม
อ๋อเอาเอาถือถือ
สีชมพู
ตามถือพี่แป๊บหนึ่ง
นี่ไหนไหนสีชมพู
ไหนไหนผ้าถุงสีชมพูนี่ไงผ้าถุงตะขอนี่
เออนี่นี่
นี่ไงเวลาเราใส่ลำนี่
อ๋อ
นั่นดิงามแถบป้าคำใสนี่ป้
นี่ โอ
อันนี้
าด
้
โอ้บ่บ่ได้คิดว่าอันมัน
งามเนาะ
งามแท้
สิน้อยแบบนี้ได้ผ้าคลุมไหล่นะ
มันใหญ่บ่
อันนี้ผ้าพันคอ
เออ สีชมพูเนาะเออ
งามบ่
บ่มันน้อย
โอ
สองร้อยห้าสิ้บหน่อยแม่
สองร้อยห้าสิบป่ะเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
มันบ่ได้
อืม
สองร้อยห้าสิบ
อืมหากลับมาใหม่หามาใหม่
สองร้อยเก้าเก้าอันนั้นน่ะ
แม่หมอนเด้อนี่เด้อผู้ใด
มีอันนี้นะตัวตัวบ่ได้ใส่ซับนี่สองร้อยห้าสิบนี่
เอามาส่งปากคำใส ผู้ใด
เออบ่ได้ใส่
มันบอแมนสีชมพู
เอองามแท้ผู้ใดมันบ่แม่นสีชมพูได้อน่ะ
เออ
มันบ่แม่นสีชมพู
ไหนมันไอ้ยังมันคืออะไร มันคือเสื้อบ่
เสื้อบ่น่ะ
เสื้ออันนี้นะเสื้อนี่
เสื้อล่ำ
เสื้อลำ
เออเสื้อเขา
โอ้
จักแล้วผู้ใดซื้อก็
เอา
โอ
ขาย
อย่าเฝ้าไปขล้นใส่
้
ใส่
กันหลายแยกให้มันเป็น
เออ
เอออย่าไปข
สัดส่วนแน่
เป็นสัดส่วนเด้อเพิ่นสิว่าเอ้า
ลนใส่กัน
อันนี้รูป
ของบ่ครบได้ป่ะวะ
ของ
ตัวนี้ตัวนี้รูป
อืม
อันนี้เพิ่นหมุนใส่กันอยู่
แม่ยังน่ะ
ใส่
เออสั่งน่ะเออผ้า
ผ้าผ้าคลุมบ่
ผ้า
คลุมไหล่
โอ
คลุม
้
ผ้าคลุมไหล่ผ้าขาวม้านี่
อืม
อ่ะ
ก็
อันนี้ก็เป็น
อ่า
หลายอยู่
ผ้าถุงนะ เอฟซีเนาะ
ผ้าถุง
อันนี้
เออ
เป็นคืออนุวัฒน์น่ะแหล้ว
เออ
อ่า
ผ้าถุงผ้าถุงผ้าถุงเออ
อนุวัฒน์สั่งก็ว่าอันใหญ่มันบ่แม่นอันใหญ่
อื
มันน้อย
ม อันน้อย งามงามเลยครับพี่น้อง
ตายเลย
งามงาม
นะเอฟ
อืม
ซี เอฟ ซีเห็นแล้วก็
ไป
แม่แม่น
เอฟ ซี ก็อย่าลืมเนาะ
ป้าคำใสเด้
จ้ะ
เอ่อฝากอุดหนุนเด้อค่ะ
อขายเด้อวันนี้เด้อ
ฝากอุดหนุนนะ
จ้า
อืม
คะจ้ะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะ
รู้ว่าอยากเห็นอยากเห็น
ไปพาไปหาปูด้วยนี่ปูดา
มาแล้ว
อ่ะมียังนอนี่นะ
ปูมาแล้วปูถือถูก
โอ้ยเพิ่นสิไปขอพร
อ๋อขอพร
ขอพรเนี่ยนี่
โอ้โห
ป้าคำใสขายผ้าผมขายกระดาษ
อันนี้ภารกิจนะคะ ลุงช่างให้
ไป
ช่างดำทำสิ่งนี้ ช่างดำทำอีหยังเนาะ
ทำสิ่งนี้ นั่นพ่อคนจัดการตั้งแต่พุ่นละ
เออ อันนี้คือทำร่องระบายน้ำ
ครับมัน
ระบายน้ำให้ไปทางสิเลอ
ให้ไปหน้าบ้านตรงนี้
<laughs> ทำ
หน้าบ้านตรงนี้แหละถึงหน้าบ้านใครก็ท่วมไปเลย
โอ
<laughs> มันก็จะไหลลงลงไปที่ไหน
้ให้ถึงตรงนี้เลย
ที่ต่ำสุดก็ตรงนั้นแหละ
โอ้ ค่ะค่ะ อันนี้คือเท่านี้ใช่ไหม
อืม อ๋อเดี๋ยวหยุดหยุด
ทำเท่านี้ใช่ไหม
หยุดไว้แค่นี้ก่อนเรามีหลายเวียกที่ต้องเฮ็ด
เออเออ เออ เอ๊ะ ได้ยินเสียงรถไถไปสิเลอน่ะ
อ๋อรถไถไปพูน
<laughs>
รถ
โอ้ รถไถไปนู่นนะ อันนี้ค่ะ ทำร่องระบายน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ช่างดำกับพ่อฟื้นนะคะ ภารกิจลุงช่าง
แล้วก็มี
นี่
นั่นละ
แล้วมีอะไรต้องวางไหม
ฟีโน่ที่กิโกนั่นละ
มีอะไรต้องวางไหม
ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรต้องวางเพราะว่าพื้นๆก่อน
โอ้ เพราะเวลาฝนตกเนาะ มัน มันจะได้ระบายน้ำออกไปทาง
อืม
แต่ว่าตรงร้าน ร้านแดนมันก็เป็นร่องระบายน้ำอยู่แล้ว มันก็จะไหลล่องลงไปเลย
เออ โอ้ยอันนั้นมันมันมันไม่ไม่ต้องทำยากมันร่องธรรมชาติ
เออ เออ ร่องธรรมชาติ จ้ะจ้ะจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ
เอา เสียบอยให้ ให้แม่คำใสขอพรอะไรเนาะปะ เอฟ ซี แม่คำใสขอพรอะไรให้เนาะนะคะ พี่น้องไปได้มาที่มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอาริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอาริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอาริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุท่านปู่ปาริจิตวันนี้ อ่าเสียบอยมาอ่ะอ่านมึงดูอ่านอันนี้สักก่อน จะขายราคาเท่าไหร่ว่าก่อน
จะขาย
ว่าเจ้าเว้าก่อนแล้วค่อยสิเว้าให้
สาธุปู่มันผมกันสิมา อ่าพาป้าคำใสเนาะพาป้าคำใสพาผมมาอยากขายที่ดินปู่อ่าที่ดินสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานสี่สิบห้าตารางวาอ่าตั้งอยู่ที่บรรจำปาดงอยู่ในหมู่บ้านมาดามนี่แหละปู่ทั้งในบ่องที่ปู่อ่าเคยไปเบิ้งไปขายซอยผมนั่นแหละที่ผมไป แบ่งขายนั่นแหละจนขายทั้งหมดเรียบหมดเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าผมได้ที่ดินแปลงใหม่มาปู่ อ่าสิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน สี่สิบห้าตารางวาจะขายยกแปลงในราคาหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นบาทปู่ให้ได้ได้ขายเร็วๆวันคืนนี้เด้อสา
ขาย ก็สาธุสาธุสาธุนะคะ
ธุ
ท่านปู่ที่เสียบอยเอ่ยมานี้
ค่ะ นะเสียบอยก็มาขอพรองค์ปู่นะขายที่นะคะ
ขอให้ท่านปู่ช่วยด้วยนะคะก็สาธุท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณ
ก็มาให้แม่คำใสนะ
นาคา แล้วก็แม่ย่าสุรพีเสรนาเจ้านางสองพี่น้อง
ช่วยนะคะ ดลจิตดลใจให้ขายที่ออกนะคะ
ปู่ดำ
มานั่งถอนหญ้าตรงนี้ก่อนเด้อเพราะว่า มันก็หญ้าเยอะเนาะ
อืม
นะ พอดีฝนมันตกมันก็จะถอนง่ายนิดนึงนะคะทุกคน อืม อืม
ใครใน ดาดฟ้า ถ้าได้ก็จะ
อืม ถอนหญ้าถอนหญ้า อือหือ มันกระเด็นใส่หน้าข่อยเลยพี่น้องเลย โอ้โหมันก็ไม่ได้ถอนยากเนาะเพราะมันโดนมันโดนนะ มันโดนฝนเนาะ อืม อืม อืมพี่น้อง มันก็ถอนง่ายอยู่เด้อ เออถอนง่ายอยู่ อืม อืม พี่น้องเอ้ย โอ้ถอนง่ายเนาะ เออถอนง่ายต้น เออ
พอพูดว่า ผมอยู่ที่เด้อ
เอาไปผ่าเอาอันนั้นมาเนี่ย
ขาย อยู่บ่องเก่านี่เด้อปูเด้อ
เอาจานแบบ โซล่า
เก่าปูเคยไปขายผมนั่นล่ะ ไปขายอยู่บ่องเก่าปูอยู่ข้างในนี่ล่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงเลย
คือนั่นน่ะ
เกลี้ยงแล้ว
คือ
เออ นะนี่ ถอนเกลี้ยงเลยครับพี่น้องนี่นะวันก่อนเราก็เห็นงูตรงนี้เนาะ นี่มันคือต้นอะไรนี่ มันคงไม่ใช่ต้นไม้ดอกไม้ประดับนะ นะอ่ะ พี่น้อง ถอนไป อ่ะ บ้านเราก็จะได้สวยงาม สะอาดสะอ้านเนาะนะคะ เออ อืมนี่พี่น้อง นี่อ่ะ อ่ะนะ นี่ค่ะ ถอนหญ้าถอนหญ้านะเสียมขยันมาแล้วพี่น้องเสียมขยันนู่น นี่นะเสียมขยันนะ อ่ะ นี่ป้าดานะ นี่เอา เหลือตรงนี้ที่หน่อยนะ เอฟ ซี มันก็ไม่ได้ถอนยากถอนเย็นนะ เอฟ ซี เอ้ย นะ
มันหนักมันหักเออนั่นน่ะ
เออไม่เป็นไรคอยนี่แหละฮะนั่งฮักเลยนะ
บอก
เออ
เออถอนมันเม็ดมันหล่นลงมันก็ขึ้นอีก
อืม
ถ้าเราถอนหมดไม่ให้มันมีเม็ดหล่นมันก็ไม่
อืม โอ้ย อ่ะป้าดาแกก็ถอนทางนู้นนะ เอฟ ซี ก็สวยงาม นะคะอืมเขาเรียกว่ามันก็ดูแลมันก็ดูงาม นะอันนี้เราก็จะไปใส่ต้นไม้นะคะ เหมือนเดิม อืม ถอนแล้วมันก็สวยงาม เพราะว่ามันโดนน้ำมันก็เลย ดินมันยังไม่แห้งมาก มันก็ถอนได้สบาย
บ้าน
ก็ใบตรงต้นไม้นี่แหละ
ชาแนล
แม่ดา นี่ เอาดึงลงไป
นะ
เอาฝากให้แม่ดาหน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอานี่ลูก
นี่นะคะนี่
แอนฝากให้แม่ดาหน่อย
อะ นี่นะคะเสียมขยันมาแล้วครับพี่น้องเสียมขยัน นี่ เสียมขยันเดี๋ยวมาดูสิ มาดูสิตรงนี้มันถอนได้ไหมดำเบ้ย
อย่าอย่ามายึงนะเสียงไม่ขยันนะตรงนี้นะ
<laughs>
อย่ามายึงนะเสีย้งไม่ขยัน
โอ ยช่างดำบอกเสียงไม่ขยันเราสั่งว่า นะ อ่ะ มันเป็นจังไดเนาะมันมันแข็งไหมนี่พี่น้องเอ้ยโอ้โห ตรงนี้ชักจะแข็งนะพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาเลยครับเคลียร์เลยครับเอาเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอ้ย
โอ้โห โอ้โหมันแข็งมากเลยครับพี่น้อง
โอ้
โอ้เอฟ
โอ้
ซี เอ้ย
ขนาดแข็งก็ยังสู้ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โหเอ้ย โอ้โห เอฟ ซี แข็งแข็งแข็ง โอ้โห
ขนาดฝนตกซื้อได้นี่
โอ้เอฟ ซีแข็งมากเลย อือเราต้องหาไอ้นั้นมาเกี่ยวแล้ว
ไม่ได้มันยิ่งโป่งเร็ว
เออ
นั่งไงนั่งไง เสียม
ให้ยืมพี่แอน
นะ โอ้โห
อุปกรณ์ให้ยืม
วันนี้มือ เอฟ ซี เจ็บมากเลย ฮะ
นี่ไงนี่ไงให้ยืมดิ
โอ้จ้าจ้าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ